อยากฝึกภาษาอังกฤษไม่รู้คำศัพท์ หรือไปเจอชาวต่างชาติ อยากจะสนทนาพูดคุยกับเขา แต่ก็นึกคำศัพท์ไม่ออกนะครับผมกลับมาอีกครั้งกับ Google Assistant ที่อัปเดตความสามารถให้โต้ตอบแปลภาษาได้อย่างต่อต่อเนื่อง
หมอคอมรีวิว
สวัสดีครับผมนายหมอคอมสิทธิโชคนะครับ นี่คือผมนี่เองครับผม
สิบสามนาฬิกาห้าสิบห้านาทีรูเอช
อ้าว นี่ไม่ใช่ นี่ Google Pixel ที่ไม่ได้อัปเดตเป็น Android สิบสาม แล้ว เดี๋ยวต้องเก็บเงินผ่อนกันอีกแล้ว เพื่อจะได้ไปต่อใน Android สิบสาม แต่ Google Assistant
ไม่รู้จัก
อ่า
ปลดปลดล็อกอุปกรณ์แล้วพิกเซลมันเชลตัวมันรั่ว
ปลดล็อกอุปกรณ์ยังสแกนนิ้วอยู่นะ ตัวนี้ยังสแกนนิ้วอยู่นะครับผม คือ Google Assistant ก็ยังอัปเดตความสามารถกันต่อไปถึงแม้เครื่องของเราจะไม่ได้อัปเดตเป็น Android เวอร์ชันใหม่ก็ตามนะครับ คุณก็ยังสามารถใช้ได้ TalkBack ก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันสำหรับเพื่อนๆคนตาบอดนะครับ Google Assistant เพียงแค่คุณสั่งให้ถามอะถามว่าอย่างเช่นคำว่าความรักในภาษาอ่าอย่างเช่นความรักในภาษาอังกฤษ ความรักในภาษาญี่ปุ่น ความรักในภาษาจีนอย่างนี้นะครับ แปลว่าคือคือถามเนี้ยแค่เนี้ยความรักในภาษาอ่าหรือคำที่เราต้องการถามคำศัพท์ที่เราต้องการถามภาษาไทยเนี่ยในภาษาแล้วก็ภาษานั้นนะครับผมเขาจะเริ่มในส่วนของแปลเป็นบทสนทนาอย่างต่อเนื่อง เดี๋ยวเราลองมาเล่นกันเลยดีกว่าเพื่อความเข้าใจกันอ่ะก็สั่งโอเค Google หรือ Hey Google นะครับเนี่ยสวัสดีในภาษาอังกฤษ
Google Assistant มาแล้วค่ะให้ฉันช่วยอะไรคุณดีคะ
อ้าวมาแล้วโอ้เมื่อกี้พูดไม่ทัน สวัสดีในภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษจะพูดว่า
Hello.
Nice to meet you.
ยินดีที่ได้รู้จัก
ยินดีที่ได้รู้จักเช่นกันครับ
Nice to meet you, too.
Where you come from?
คุณมาจากไหน
ผมอยู่ที่กรุงเทพมหานครครับ
I'm in Bangkok.
I come from Beijing. หืม
คุณมาจากการกัดหรือไม่
Why เนี่ยผมพูดมั่วเขาก็เลยไปแปลมั่ว คือเราพูดไทยเขาก็ไปแปลเป็นอังกฤษให้ เราพูดอังกฤษเขาก็แปลเป็นไทยให้ ดังนั้นคุณสามารถที่จะอยู่กับเพื่อนคนต่างชาติ แล้วก็สื่อสารกันได้ทันทีอ่ะ
I say messy, so he's going to translate, that is, speak and speak Thai, he goes to translate into English, let us speak English, he translates into Thai, so you.
หยุด
โอเค หยุดแปลเลยนะ
อ่าคุณสามารถพูดว่าหยุดหรือเลิกเล่นได้นะครับ ในกรณีที่คุณอยากเลิกแปลแล้ว แต่ว่าเออเพื่อนของเราได้ไม่ได้มีแต่ชาวอังกฤษอ่ะเออมีเป็นชาวจีน อืม เหตุที่เกิดนะเพื่อนๆที่เพื่อนๆได้ยินกันตอนสิ้นเดือนกันยาเนี่ยเนาะก็มีน้องๆเด็กเลยที่เป็น ลูกครึ่งอังกฤษอังกฤษจีนหรือเปล่าหรืออเมริกันจีนนะครับเดินจากนู่นพัทยาจะไปสุวรรณภูมิเพื่อไปหาแม่โอ้ซึ่งแม่เป็นคนอังกฤษมั้งแต่ว่าคุณพ่อเป็นคนจีนเนาะใช่ไหมถ้าผมข้อมูลผิดขออภัยด้วยแล้วคุณพี่ท่านนั้นเนี่ยมีน้ำใจจริงๆเลยที่ช่วยเหลือทั้งๆที่พูดภาษาอังกฤษหรือพูดภาษาจีนไม่ได้เนี่ยคือผมนับถือจริงๆเลยขอข้าน้อยขอคารวะแต่ถ้าเป็นผมเนี่ยอาจจะต้องใช้เครื่องมือช่วยแบบนี้แต่ว่าคุณต้องมีเน็ตนะถ้าไม่มีเน็ตก็ไม่ได้แล้วต้องใช้เทคโนโลยีเทคโนโลยีให้เป็นอย่างเช่นหนูจะไปไหนอ่ะถ้าเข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 าพูดอังกฤษไม่ได้แต่เขาพูดจีนอ่ะเราก็เปลี่ยนเป็นอ่ะโอเค Google หนูจะไปไหนในภาษาจีน
กลุ่มภาษาจีนจะพูดว่า
你要去哪里？
หนูจะไปสุวรรณภูมิค่ะ
我要去素万那普。
ขอบคุณนะคะ
谢谢你。
เซี่ยเซี่ยนี
ขอขอบคุณ
อูเลอร์ฉีป้าย
ไม่กี่ชั่วอายุคน
โอ้ยเหรอมันแปลอย่างนั้นจริงๆไหมผมพูดภาษาจีนมั่วนะเพื่อนๆ
他真的改变了这一点。
ปักกิ่ง
北京。
คนไทยกับคนจีนเป็นพี่น้องกัน
泰国人和中国人是兄弟姐妹。
ประเทศไทย
泰国。
ไทกัว
ประเทศไทย
ประเทศจีน
中国。
จงกัว
จีน
ไทกัว
ประเทศไทย
จงกัว
จีน
จูหลง
มังกรไข่มุก
หลง
มังกร
อ่าหลงแปลว่ามังกรนะครับผมอ่าเห็นไหมครับเนี่ยเราก็รู้ชื่อเล่นของผมเลยอ่าเลิกเล่น
龙的意思是龙，我明白了，我们知道我的绰号。
อ้าวเหรอ เลิกเล่น
โอเค หยุดแปลเลยนะ
อีกครั้งหนึ่งนะครับคุณสามารถเรียก Google Assistant ได้และลองพูดง่ายๆจริงๆมีคำว่าจริงๆมีประโยคเต็มๆของเขานะครับแปลบทสนทนาในภาษานั้นภาษานี้แต่จริงๆเราพูดคำนะครับอย่างเช่นเอาแล้วถ้าเป็นลงในภาษาญี่ปุ่นเนี่ยคือคำศัพท์แล้วก็ในภาษาตามด้วยภาษาที่เราต้องการแปลสลับกับภาษาไทยอย่างเช่นอ่ะ Hey Google สวัสดีในภาษาญี่ปุ่น
ภาษาญี่ปุ่นจะพูดว่า
こんにちは。
ありがとうございます
ขอขอบคุณ
โตโยต้าฮอนด้ามิซูบิชิ
トヨタホンダ。
โอเคขอบคุณครับ
わかりました。ありがとう。
ให้
やあ。
งงครับ งง ผมก็งงภาษาญี่ปุ่น
困惑する、困惑する日本人。
โมจิอยู่ที่นครสวรรค์ แล้วฟูจิอยู่ที่ไหน
餅はナコンサワンにあり、富士はどこですか？
โอเค thank you
わかりました。ありがとうございます。
สวัสดีครับ ขอบคุณครับ
こんにちは。ありがとう。
หยุด
โอเค หยุดแปลเลยนะ
เนี่ย คุณมีเพื่อนเป็นชาวญี่ปุ่นจริงๆ เขาน่าจะรับได้ตรงนะ แต่ผมเองเนี่ย ผมก็ได้แค่ โตโยต้า ฮอนด้า มิซูบิชิ นะ ไม่ว่า หรือจะเป็นในส่วนของ เอ่อ ยามาฮ่า ฮอนด้า อืม อืม อ่ะ โอเค ลองไปเล่นกันดูนะครับ เพราะว่าตอนเนี้ย อ่า วิธีการใช้เนี่ย มัน มันดูง่ายขึ้น แล้วก็ต่อเนื่องมากขึ้น เพียงแค่ว่าเราใช้คำนี้แปลว่าอะไรในภาษาเนี้ยเราสามารถสนทนาได้อย่างต่อเนื่องนะครับ ก็เป็นความรู้ที่อัปเดตกัน พอดีไปเจอมา ใคร ใครที่ทราบแล้วเขาก็ ต้องขออภัยด้วยนะจ๊ะ ที่บางทีทำหลากหลายเรื่องราว iPhone ก็ทำ Android ก็ทำ Windows ก็ทำ เอ่อ แล้วก็เรื่องราวดีๆ ก็ยังนำเสนอป้ายยาก็มี หมอคอมคนเดียวทำไม่ได้ทุกเรื่อง แต่ว่าถ้าคุณอยากรู้หลายๆเรื่องนะครับ เรามีความรู้จากทางบ้านที่คุณสามารถติดตามได้ในสายด่วนข่าวสารความรู้ หนึ่งสี่หนึ่งสี่ แล้วก็แอปพลิเคชัน Tap to Read บนระบบปฏิบัติการ iOS แล้วก็ Android นะครับผมก็เข้าไปที่รายการจากหมอคอมนะครับ แล้วก็เลือกในส่วนของความรู้จากทางบ้าน และมีความรู้ทั้ง ไอที ดนตรีนานาสาระละคร เรื่องราวมากมายที่มีให้ได้รับฟังกัน ก็มาเป็น ความร่วมมือที่จะแบ่งปันความสุขความรู้ให้แก่กันนะครับ วันนี้ความรู้เล็กๆน้อยๆนำมาฝากกันกับผมสิทธิโชค ในหมอคอม หนึ่งสี่หนึ่งสี่ พาร์ทนะครับ ลงแปลว่ามังกร อืม ถามได้เนาะ อ่ะ โอเคครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับผม